ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่อง ข่าวใหญ่ของวันนี้วงการสงฆ์
ครับ
อดีตโยมอุปถากออกมาแฉพระเกจิชื่อดัง จังหวัดขอนแก่นฮะ ปรากฏ มีพฤติกรรมสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชาย
อุ๊ย
ส่งภาพของลับตัวเองให้ผู้ชายที่คบหากันเป็นแฟนคือเอาง่ายพระมีผัว
ฮะ
อุ๊ยน่ากลัวคุณแม
ฮะ
่
เป็นครูบาเลยนะเป็นครูบาเป็นครูบา
เป็นครูบา
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเลยนะฮะก็คือส่งรูปผู้ชายที่คบหาดูเป็นแฟนกันเนี่ยผ่านทางแชทเฟซบุ๊กโดยมีหลักฐานพระก็ยังหนุ่มๆพระหน้าตาดีด้วย
หรอ
จริง
นี่คนนี้เหรอ
ก็เดี๋ยวไปดูสินะเป็นอย่าเพิ่งชี้ลูกเดี๋ยว
ไม่ใช่แค่อยากรู้ว่าท่านนี้หรออย่างงี้ไง
ค่ะขึ้นตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ครั้งที่แล้วกูขึ้นศาลก็เพราะอย่างเงี้ยแหละค่ะ
หรอคะขอโทษค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว16นี้กูยังต้องไปขึ้นศาลอยู่เลยค่ะ
ค่ะ
อย่าพูดเรื่องศาลได้ไหม
โอเค แล้วแต่นี้เขาไม่ฟ้องในกรุงเทพเนาะเขาฟ้องต่างจังหวัด
อ๋อเหรอเดี๋ยวจะส่ง
อ่ะจะเล่าให้ฟัง
ไม่หนูแค่ถามไงว่า
ตั้งคำถามสงสัย
อย่างนี้หรอ
อย่าเพิ่งขยี้
เออ
โอเค
ข้ามไปเลยไหมอันต่อ
นะเอาง่ายๆทาง Facebook เนี่ยมีหลักฐานเป็นภาพของแชทของอดีตคนที่เคยคบหาดูใจกับพระครูบารูปเนี้ย เรื่องของเรื่องอิคคิว
อืม
เนี่ยอายุ33ปีอดีตโยมอุปถากเขาออกมาแฉ ว่าตนเนี่ยเป็นโยมอุปถากของเจ้าอาวาสวัดป่าแห่งหนึ่งที่อำเภอมัจฉาคีรีจังหวัดขอนแก่นเนี่ยคอยดูแลแล้วไปทำบุญช่วยสร้างวัดอยู่นานจนวันหนึ่ง ก็มีผู้ชายทักมาหาให้บอกว่าครูบาไก่ปลดล็อกพร้อมบอกชื่อว่าเจนและครูบาท่านรู้ว่า
อืม
ครูบาไก่เนี่ยไม่ได้ปลดบล็อกให้ส่งผลให้ผู้ชายคนนั้นน่ะโมโห
อ๋อหมายถึงครูบาบล็อก
โมโห
ถูก
เขา
เออ
ชายคนนี้ยังบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนครูบาไก่มา2 ปี
ครับ
อืม
ได้เสียกันมาแล้วหลายครั้ง
อืม
ตอนนั้นก็ตกใจ
อืม
ถามกลับไปว่าพูดมั่วไปหรือเปล่า
อืม
เออ
เขาก็ยังยืนยันเสียงแข็งบอกว่าตัวเองเนี่ยมีหลักฐานข้อมูลทุกอย่าง
ครับ
ฮะ
แล้วก็ส่งภาพลับของแต่ละคนที่แชทมาคุยกันให้ดู
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยครูบาเคยส่งเสียทั้งค่าเราเรียนแล้วก็ค่ากินอยู่เขาลงทุนทิ้งแฟนมาคบกับครูบาอย่างจริงจังเลยนะ
ครับอืม
คือมีแฟนอยู่แล้วทิ้งแฟนมาคบเป็นแฟนกับครูบาอย่างจริงจังเลยแต่ตอนนี้เหมือนครูบามีแฟนใหม่แล้วจะทิ้งเขา
โอ้
จึงต้องเรียกว่าจึงต้องการเงินเป็นค่าเสียหาย พอคือเอาง่ายๆจะทิ้งใช่ไหมครูบาจะทิ้งก็ต้องจ่ายค่าเสียหายเข้ามา
แป๊บหนึ่งครูบาคือพระถูกไหมแม่
พระ
ใช่ไง
เรากำลังพูดถึงพระ
ไม่ใช่แล้วทำไมคนนั้นเขาถึงกล้าที่จะมาเรียกร้องกับพระ
ไม่กล้าที่จะทิ้งแฟนตัวเองมาลักลอบ
สังคมไงลูก
เข้าใจที่ฉันพูดป่ะแล้วนอกจากนั้นยังจะเอาเรื่องนี้มาแบล็กเมลอีกทีหนึ่ง
กับพระ เอออ่ะตัวจริงๆคนตัวคนแฉก็คือแฉตัวเองด้วย
ใช่ไง
อืม
ก็เขาออกมาแฉตัวเองไงว่าเขาเป็นแฟนกับพระ
ใช่ต้องออกมาแฉ
อันนี้ฉันงงนิดนึง
พอตนเนี่ยนำเรื่องเนี่ยไปถามครูบาไก่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
อืม
แถมยังขอโอกาสขอชีวิตใหม่ได้ไหม
อ่าฮะ
อย่าเพิ่งเปิดโปงเรื่องนี้ตนจึงบอกให้เข้าถ้ำไปเพื่อปฏิบัติธรรมเดือนหนึ่ง
อืม
ให้ครูบาเนี่ยเข้าถ้ำไปปฏิบัติธรรมเดือนหนึ่งแล้วก็ให้ปิด Facebook ถ้าเปลี่ยนชีวิตใหม่ก็จะให้โอกาส แต่ครูบาทำไม่ได้ฮะแถมยังไปคุยกับผู้ชายคือแฟนใหม่ของครูบาอีก
อ่า
อืม
เท่าที่รู้ครูบามีแฟนผู้ชายถึง4 คน
เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ครูบาหน้าตาดีลูกนอกจากนี้ครูบายังมีพฤติกรรมนำเงินที่ญาติโยมถวายสมทบทุนอู้มาโยมเรามาสร้างหลังคาวิโบสถ์กัน
หลังคาโบสถ์
มาโยมเรามาสร้างกุฏิพระกัน นั่นเลี่ยลายไปเลี่ยลายมาล้านบาท สรุปเอาเงินสร้างโบสถ์ไปเลี้ยงผู้ชายหมดเกลี้ยง
ไม่ได้ทำด้วยไม่ได้สร้าง
กอด อะไรวะเนี่ย
ก็เลยคิดว่าเอาขนาดได้เงินทำบุญมาล้านบาทยังเอาไปเลี้ยงผู้ชายหมด ถึงเวลาที่จะต้องออกมาแฉเรื่องนี้เพราะสงสารคนที่ศรัทธาครูบาที่มีอยู่ทั่วประเทศ
โยมอุปถากก็เลยตัดสินใจออกมาบอกนักข่าวเรื่องนี้แล้วกันพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับนักข่าวเองนะก็ไปที่วัดนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ครูบาที่ถูกกล่าวหาเนี่ยได้ชี้แจงว่ามันเป็นความจริงไหมถ้าไม่จริงเนี่ยอยากจะชี้แจงยังไงบ้างแต่ปรากฏไปครับก็ไม่พบนะแล้วก็ทราบว่าติดกิจนิมนต์อยู่ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนก็มีญาติโยมเนี่ยเข้าวัดมาทำบุญกันปกติเลยพระคนสนิทกับครูบาไก่ยืนยันนะครับบอกแบบนี้ไม่เชื่อ
ว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นครูบาดูจากผิวพรรณขามือคือรูปต่างๆเนี่ย
ที่หลุดออกมา
ไม่ใช่ เชื่อในความบริสุทธิ์ของครูบาเพราะรู้จักกันมานาน
ครับ
ตั้งแต่เริ่มมาสร้างวัดครูบามีรอยสักที่ข้อเท้าตามรูปนี้
ฮะนี่
นะซึ่งสักมานานแล้วเป็นรูปพญานาคแต่ภาพหลุดที่ณวันนี้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยไม่มีรอยสักนี้นะ ทางพระท่านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลย ทางคุณอิคคิวโยมอุปถากคนนี้ที่ออกมาแฉเนี่ยมีการโต้ว่าเรื่องรอยสักนั้นเนี่ยรอยสักที่เพิ่งสักเป็นรูปพญานาคสักประมาณ1 ปีที่ผ่านมานี้เอง
ฮะ
ไม่ใช่สักมานานแล้วอย่างที่พระท่านว่าทุกอย่างตนเองมีหลักฐานมีคลิปมีภาพยืนยันได้ว่าเป็นครูบาชื่อดังตัวจริงที่มีการส่งภาพของลับเนี่ยให้กับผู้ชายมีหลักฐานหมดนะ <coughs> รวมทั้งแชทด้วยที่มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยจะปกปิดหลักฐานภาพลักษณ์ต่างๆจากผู้ชายอักษรย่อจอจาน
ครับ
โดยมีการเจรจาของเงินเป็นเงินปิดปากไง 120,000 บาท
นี่คือเงินแบล็กเมลอ่ะ
เงินแบล็กเมลเขาบอกว่าอีคิวบอกว่าเขามีหลักฐานตรงนี้เลยว่ามีการไกล่เกลี่ยกันตรงนี้นะแต่ไม่สามารถตกลงกันได้และตอนนี้คิดว่าน่าจะคุยกันได้แล้ว
ครับมาฝั่งทางด้านญาติโยมที่มาทำบุญนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะฮะว่าไม่เชื่อเด็ดขาดนะเชื่อว่าครูบาเนี่ยบริสุทธิ์พร้อมขอยืนยันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริงครับ
ครับ
คนที่มากล่าวหาเนี่ยก็ไม่ใช่โยมอุปถากเป็นเพียงแค่คนที่มาทำบุญเหมือนคนอื่นๆทั่วไปครับและก็เชื่อว่าเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการจงใจหวังทำลายพุทธศาสนาและก็ขอให้คนทำเนี่ยหยุดซะเพราะมันบาปบุญกรรมเนี่ยมีจริงถ้าหากยังไม่หยุดชาวบ้านทุกคนก็พร้อมที่จะออกมาปกป้องและดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
ครับ
จะเล่าให้ฟังงี้
อันนี้คือทางฝั่งสิทธิ์
ครูบาไก่เนี่ย
ฮะ
เราหลายๆคนก็จะรู้จักกันแล้วล่ะ อย่างที่จริงอ๋องไปพูดไปเมื่อกี้คนรู้จักหมดแล้ว
ครับ
ครูบาเป็นวัยรุ่นอยู่ฮะ
อืม
อ๋อเหรอ
ครูบาเนี่ยบวชมา10 ปีแล้ว อายุครูบาจริงๆเพิ่ง30เองนะ
คือบวชตั้งแต่ 20
อืม
20
อืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.